หลังฝนตกครับ หลังฝนตก มีเห็ด เห็ดออก พาไปเก็บเห็ดครับวันนี้ นะ โอ้โห ดู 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 โอ้ย ดูสิ ดู ดูทีละขอนสิ อันนี้เมื่อวันก่อนไปเอากุ้ง อันนี้มาดูเห็ด นี่เขาเรียกเห็ดหยังก็ เห็ดขอนขาว โอ้ย สวยว่ะ สวย สวย เก็บ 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 เก็บได้ โอ้ย นี่มันสวยมากเลย นี่อาจจะได้กิน ทำส้ม ทำจ่อม
จ่อม
ว้าว
ลาบ
ตามหาข้างบนครับ ไปดูข้างบน มีอีกขอน
นู่น นู่น ที่แขกว่าตรงนู้น
แล้วมันเยอะมาก ใส่ถุงขายเลย <laughs> สวนกล้วยครับ สวนกล้วย สวนกล้วยหน้าบ้าน รกหน่อย ว้าว ข้างบนก็มี ปีนขึ้นมาหน่อย ปีนขึ้นมาดูข้างบน โอ้ เยอะมาก โอ้โห แม่ฉิมเก็บเห็ด อันนี้บ่ค่อยงาม แต่ว่าหลุม หลุมสวยมาก บันไดขั้นไหนเลย ถังเดียวไม่พอหรอก เนี่ย พุ่นรถไปดูมาแล้วกะ เนี่ย ไปดูไหม โอ้โห เดินลงไป บันไดมันหายไปไหนแล้วเนี่ย ขุดไปอ่ะ นี่ไง ไม่ค่อย เข้าป่าล่าเห็ดกัน ตรงไหนวะเนี่ย เออ ตรงนี้มี แต่ไม่สวย มันแก่แล้ว มันเป็นต้นมะม่วง ตอต้นมะม่วง โอ้ ไม่น่าจะมีครับ ฝั่งนี้น่าจะหมดแล้ว ว้าว ไม่ต้องไปหากินไกลเลยครับ ได้เห็ดหน้าบ้านนี่ เหลือเฟือเลย ไปดูเขาเก็บกัน
แต่มาดูกล้วยนี่ก็มาเจอ
โอ้ เก็บยังไม่หมด เต็มถังแล้ว